ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมแต่มันบ่สมัครสมานกันเนี่ยมันขาดอันใดอันหนึ่งหรือมันเกินอันใดอันหนึ่งก็เฮ็ดให้ป่วยให้ไข้ ร่างกายก็อยู่ยากคือกัน มันบ่สมัครสมานกันระหว่างดินน้ำไฟลม ธาตุลมบ่ปกติธาตุไฟบ่ปกติ ธาตุน้ำบ่ปกติ ธาตุดินบ่ปกติ ไปมากก็ป่วยโรคนั่นโรคนี่ขึ้นมาแล้วบาด เผลอๆก็มันตายไปแล้วก็ปัวบ่เศร้าปรับสมดุลธาตุบ่ได้ เป็นธรรมดาอย่างร่างกายเฮา ความปั่นป่วน ความปั่นป่วนของร่างกาย จิตใจเฮาคือกันจิตใจบ่ปกติเกิดการปั่นป่วน ใจฟุ้งซ่านวุ่นวาย ใจบ่เป็นหนึ่งใจบ่สงบระงับ คิดอยู่ผู้เดียวก็ขัดแย้งกับเจ้าของอยู่ผู้เดียวขัดแย้งกับผู้ใดขัดแย้งกับเจ้าของนะสั่งนรกมาเผาหัวเจ้าของ สั่งนรกสั่งนรกมาเผาล้นจิตใจเจ้าของเลยแต่อยู่ยาก ตีเรื่องนั้นตีเรื่องนี้ตีคนนั้นตีคนนี้ตีดินฟ้าอากาศไปโอ้ ไปมาเลยบ่มีแนวดีจักแนว ไปมากเลยเป็นเหตุเป็นโรคประสาท ใจเฮามันบ่ยอมรับ บ่ยอมรับกับธรรมชาติกับคนกับนั่นกับนี่มันก็เลย อยู่ลำบาก คันแนวมักก็ดีใจแนวบ่มักก็ ทุกข์ใจ มันเป็นการที่เฮาว่างใจบ่ปกติใจบ่ ใจบ่สงบใจบ่ฮู้เท่าทัน เรื่องภายนอกภายใน ดินฟ้าอากาศเรื่องคนเรื่องสัตว์ มันก็เลย ถูกอารมณ์ความโลภโกรธหลงครอบงำจิต จิตก็เลยปั่นป่วน จิตอยู่บ่เป็นสุข ก็เฮามีความรู้มีความฉลาดในการสังเกตในการฝึกในการปรับสมดุลของใจ ใจเฮายังสิว่างเป็นกลางเลย ใจเฮายังสิสงบ สงบย้อนเข้าใจและก็บ่บ่หนักใจ ในคนในสัตว์ในการเป็นอยู่ สามารถที่จะ อยู่เหนือเหตุการณ์ต่างๆเลยในคนคนภาวนาคนมีปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน มันเกิดโดยธรรมชาติโดยเหตุปัจจัยมันนะเราจะไปเปลี่ยนแปลงบ่ได้เลยบางครั้งเรามีเพียงแต่ศึกษา บ่แม่นว่าเราสิได้ดังใจเบิดผู้แนว เรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องการเป็นอยู่ แม้แต่ตัวเราแท้ๆยังบ่ได้ดังใจยังเท่าก็ดี บ่อยู่ในอำนาจของเราเสมอไป ร่างกายเราธาตุสี่ดินน้ำไฟลม บังคับบัญชาได้ชั่วครั้งชั่วคราว มาถึงจุด ที่เฮาบังคับบัญชาบ่ได้มันก็ต้องได้ปล่อยไปตาม กรรมตามเวรตามกาละความแก่ความเจ็บความตายปรากฏขึ้นบ่มีผู้ใดมักเลย แต่ว่าเฮาก็ต้องยอมรับมัน เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของสังขาร ถ้าเฮารู้เท่าทันก็เออเข้าใจ ชื่อว่าเข้าใจในสัจธรรม คันบ่ฮู้นี่ก็โอ้ยยากลำบากแล้วไปหาหมออะไรก็แล้วไปหาหมอหมอไปหา ไหว้ขอผีขอสางขอขอนำพระเนี่ยขอนำอันนั้นอันนี้เนี่ยนะเพื่อที่ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยมันบ่แคล้วแล้ว คนเกิดขึ้นมา บ่มันมันบ่มีหม่องดีไปทางอื่นเลย ความแก่ความเจ็บความตายนี่เป็นสมบัติ ของร่างกายคนเฮาทุกคน เฮาก็เพียงแต่เยียวยา ทำเฮาเฮ็ดได้นั่นล่ะ ป่วยไข้มีหมออยู่ พอชะลอพอได้ทำใจ เดี๋ยวมันไปไวหลายเดี๋ยวมันก็ทำใจบ่ได้ ไปหาหมอเบิ่ง เทื่อหนึ่งสองเทื่อไป หมอเทื่อก็สุดวิสัยหมอแหละมันก็ต้อง เรียนรู้เอาไปเอามันละบาด ช่วงที่หรือว่ามันบ่ผู้ใดซอยหรอก ต้องไป ตามลำพังไผมัน สู้ไป โลกมนุษย์เฮาก็ประมาณนี้ล่ะ